สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีๆของชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมกันก่อนนะคะ เอาล่ะค่ะชาวกันย์คะสำหรับสิ่งที่โดดเด่นมากๆนะคะสำหรับคุณในช่วงนี้ นั่นก็คือดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน ที่จะยังโคจรเป็นปทุมเกณฑ์กับดวงชะตา ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ นั่นก็แปลว่าช่วงนี้ เจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้โชคจะได้ทรัพย์ เพราะความเสน่หา และชาวกันย์นั้นนะคะ หลายคนเลยล่ะค่ะ คุณมีโอกาสจะได้รับความเมตตาทางด้านการเงิน หรือท่านใดนะคะ ที่คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา การค้าขาย ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้จะเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้าสู่กระเป๋าคุณนะคะ และสำหรับชีวิตของชาวกันย์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ตัวของคุณนั้นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว บ้าน รถมากเป็นพิเศษค่ะ หลายคนก็จะอยู่ติดบ้านนะคะ ช่วงนี้ไม่อยากจะออกไปไหน แต่ขณะเดียวกันเนาะชาวกันย์ ดาวพฤหัสบดีก็กลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้งในภพมรณะ นั่นก็แปลว่าในบางท่านนะคะ ญาติพี่น้องบุคคลในครอบครัวก็มีเกณฑ์จะเจ็บป่วย จะไม่สบายหรือบางทีค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านอาจจะพัง ถึงเวลาที่คุณจะต้องซ่อมแซมก็ได้ และสำหรับอุปสรรคศัตรูของชาวกันย์ในระยะนี้ ก็จะเป็นคนในบ้าน คนใกล้ตัวของคุณนี่ล่ะค่ะ ที่บางครั้งบางคราวนะคะ มันอาจจะมีความขัดแย้ง มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน และบางทีตัวของคุณนะคะ ก็จะแคร์ญาติพี่น้องมากเกินไปแคร์คำพูดของคนอื่น จนทำให้คุณนั้นจะต้องลำบากหรือว่าถูกเอาเปรียบได้นะคะ ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้มันก็จะค่อยๆดีขึ้นในช่วงปลายเดือนค่ะ ในวันที่ สิบห้า มกราคม ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ส่งผลให้ชาวกันย์หลายคนมีโอกาสจะได้เดินทางไปในสถานที่ใหม่ๆนะคะ หรือบางทีคุณจะมีความร้อนอกร้อนใจทุกข์ใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารมากเป็นพิเศษนะคะ ยี่สิบ มกราคม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู และก็จะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่ามหาจักรที่หมายถึงความยิ่งใหญ่ใหญ่โต และในด้านดีนั้นแปลว่าชาวกันย์ หลายคนก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้รับเงินก้อนโตเข้ามา อาจจะได้รับมรดกจะได้หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆจากครอบครัว หรือจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะไปซื้อข้าวของชิ้นใหญ่นะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ เข้ามาตกแต่งบ้านเรือนให้น่าอยู่อาศัยก็ได้ค่ะ แต่ว่าคำพยากรณ์ในทางร้ายนั้น เราก็อย่าลืมนะว่าดาวพฤหัสบดีตอนนี้กลับมาโคจรเดินหน้าได้ในภพเสีย ดังนั้นค่ะชาวกันย์ ใครที่มีคดีความนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินรถยนต์ใดๆ มันก็มีแววเหมือนกันนะคะ ว่าคุณกำลังจะเสียเปรียบทางคดีความ หรือบางทีอาจจะถึงเวลาที่คุณนั้นจะต้องสูญเสียทรัพย์สินดังกล่าวไปก็ได้ค่ะ และก็ปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเอาล่ะก็แปลว่าในช่วงสิ้นเดือนปลายเดือนก็ถึงเวลาที่ชาวกันย์จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หลายคนจะมีความใส่ใจสนใจในเรื่องใหม่ประเด็นใหม่ๆ และก็จะสามารถ move on จากเรื่องแย่ๆในช่วงก่อนหน้านี้ไปได้นะคะ ใดๆก็ตามเนาะดาวพระราหูที่โคจรเล็งลัคนาของคุณไปอีกหลายเดือนตรงนี้จะเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ทำให้ชาวกันย์จะต้องพบเจอกับความวุ่นวายได้ตลอดเวลา และบางทีคุณก็มีโอกาสจะต้องไปเจอกับคนเห็นแก่ตัว เข้ามาล่อลวงมาหวังผลประโยชน์อยู่เสมอ ดังนั้นก็ต้องมีสติค่ะ ถ้าเราไม่โลภไม่ยอมไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยคุ้มครอง ให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ดวงการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ ในช่วงนี้ก็กำลังโคจรเดินหน้าแบบรวดเร็วเต็มสปีด จนทำให้ชาวกันหลายคนจะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าเวลาในแต่ละวันมันช่างผ่านไปแบบรวดเร็ว และการงานของชาวกันในระยะนี้ มันก็จะมีแต่เรื่องด่วนเรื่องกระทันหันเข้ามานะคะ เรียกว่าคิดปุ๊บทำปั๊บกันเลยทีเดียวส่วนคนที่กำลังมองหางานใหม่นะคะ หลังช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไป คุณก็มีโอกาสจะได้งานอย่างที่หวัง แต่ใดๆก็ตามค่ะแม่หมอต้องบอกเลยนะว่าภาพรวมดวงการงานของคุณนั้น คุณอาจจะต้องทำงานแบบโดดเดี่ยวอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าลูกน้องบริวารเด็กๆก็คือศัตรู ส่วนเจ้านายก็พึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้ และเพื่อนร่วมงานนั้นอาจจะยังโอเคพอที่จะพึ่งพาได้อยู่ก็จริง แต่ว่าตัวคุณนะคะ กลับจะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าทำอะไรด้วยตัวคนเดียวนี่แหละ มันดีที่สุดแล้วนะคะ ดวงการเงิน เอาล่ะอย่างน้อยที่สุดค่ะ ในช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวกันย์ จะยังโคจรอยู่ในมุมที่เกื้อหนุนส่งเสริม เพราะว่าจะมีตำแหน่งเป็นทั้งปทุมเกณฑ์นะคะ และก็ยังจะเป็นทั้งมหาจักรในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ มกราคม เอาล่ะก็แปลว่าชาวกันย์นั้นมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ หรือจะมีรายรับที่เพิ่มขึ้นมามากกว่าที่เคยหาได้ แต่มันก็ต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยความทุ่มเทอยู่นะคะ เอาล่ะชาวกันย์โดยรวมแล้วนะคะ ดวงการเงินของคุณนั้นก็นับว่าจะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ธุรกิจที่ทำอยู่นั้นก็มีแนวโน้มของความแจ่มใส หรือถ้าหากคุณมีปัญหาทางการเงินใดๆ ก็จะสามารถแก้ไขลุล่วงไปได้ และพื้นดวงของคุณช่วงนี้ถือว่าจะยังทำมาหากินได้อีกหลายอย่าง ส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้น ก็นับว่าจะมีอยู่เหมือนกัน เลขบ้าน เลขรถ จะเป็นเลขที่นำโชคมาให้กับคุณในช่วงนี้นะคะ ดวงความรัก ดาวศุกร์ก็โคจรเกื้อหนุนนะคะ อยู่ในมุมที่ทำให้ชาวลัคนากันย์จะมีเสน่ห์ที่เหลือล้นเหลือหลาย แต่เพราะว่าคุณมีดาวพระราหูเล็งลัคนา ก็กลายเป็นว่าจะดึงดูดให้คนไม่ดี คนที่เจ้าชู้เข้ามาหาคุณอยู่ตลอด หรือบางทีค่ะ มันอาจจะเกิดสถานการณ์ที่ทำให้ต้องเลิกรากันแบบไม่มีสาเหตุก็ได้สำหรับใครที่โสดอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็จะได้เจอแต่คนที่เข้ามาหลอกเข้ามาเพราะผลประโยชน์ ส่วนคนดีๆ คนจริงใจนะคะ ชาวกันย์ คุณอาจจะต้องรอในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ รอให้ดาวพฤหัสบดีย้ายก่อนจะดีกว่า แต่ถ้าหากคุณจะคุยจะคบเพื่อบริหารเสน่ห์ ไม่ได้จริงจังอะไรมาก ตรงนี้แม่หมอก็ไม่ห้ามนะคะ ดวงสุขภาพสำหรับสุขภาพร่างกายนั้นนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เป็นปกติค่ะ แต่บางทีมันอาจจะมีเรื่องของภูมิแพ้ แพ้ฝุ่นเข้ามาอยู่บ้างนะคะ และชาวกันย์ก็จะต้องระมัดระวังใส่ใจสนใจสุขภาพของคนในครอบครัวให้ดีค่ะ และสำหรับตัวคุณบางทีนั้นก็อาจจะลื่นล้มภายในบริเวณบ้านก็ได้นะคะ เอาล่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและทีมงานด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านใดที่ใจดีกว่านั้นนะคะ มีกำลังทรัพย์เหลือๆนะคะ จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกดโดเนทนะคะ กดแตงหรืออาจจะคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ก็สุดท้ายนี้แม่หมอก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม Channel นะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ